จาก EP ที่แล้วนะครับเราได้ซื้อรถ Subaru STI ตัวแรงนะครับหรือว่าแมวอ้วนที่ทุกคนคุ้นหูกันนะครับมาจากประเทศญี่ปุ่นโดยตัดครึ่งเข้ามานะครับเพื่อจะมาย้ายของทั้งหมดนะครับเข้าไปใน Subaru Wide Body ของผมคันนี้ครับซึ่งหลายคนยังไม่รู้นะครับจริงๆแล้วน้องอาจจะดูอ้วนนะครับแต่จริงๆน้องเป็นแค่ Subaru NA ที่ใส่เครื่องเทอร์โบเท่านั้นเองครับซึ่งความแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในโปรเจกต์เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการทำรถหรือปั้นรถนะครับกดติดตามพวกเราไว้ได้เลยนะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับรถของเราเนี่ยก็ทำในส่วนสำคัญของการทำแมวอ้วนไว้เรียบร้อยครับคือการย้ายโป่งด้านหลังเสร็จเรียบร้อยครับซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่บรรดาแมวผอมหรือว่าคนที่อยากทำ STI เนี่ยใฝ่ฝันอยากจะทำกันทุกคนรวมถึงผมด้วยนะครับและ EP นี้จะทำได้ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากทำในส่วนของงานเคาะจัดทรงตัดต่อตัวโป่งด้านหลังเสร็จเรียบร้อยใน EP ที่แล้วนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการทำสีนะครับซึ่งเราเนี่ยได้ตกลงกับพี่ติ๊กเจ้าของอู่ NP Body Paint นะครับว่าเคมีทั้งหมดที่เราจะใช้กันเนี่ยจะเป็นของนกแก้วทั้งระบบทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งสีโป๊ก็ใช้เป็นของนกแก้วนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพและความคงทนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับพี่ติ๊กเนี่ยได้แนะนำนะครับให้ผมทำการลอกสีเก่าออกทั้งหมดนะครับเพราะรถของผมเนี่ยได้มีการทำสีมาแล้วถึง3ชั้นครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีน้ำเงินแดงแล้วก็เทาล่าสุดนะครับซึ่งข้อดีของการลอกสีจนถึงเนื้อเหล็กนะครับจะทำให้สีเนี่ยดูบางและใสเหมือนรถโรงงานครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับในส่วนของอะไหล่ที่มาจากญี่ปุ่นนั้นเป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยครับซึ่งเราให้พี่ติ๊กตรวจสอบสภาพสีแล้วนะครับเขาบอกว่าให้ใช้พื้นเดิมจากโรงงานจะดีกว่าเพราะว่าตัวเคมีเนี่ยหรือพื้นเดิมๆจากโรงงานยังไงก็ดีที่สุดครับแปลว่าเราจะลอกแค่ตัวเฉพาะ body เท่านั้นนะครับเพราะอะไหล่รอบข้างทั้งหมดเนี่ยเราใช้ของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยครับแต่จริงๆฝากระโปรงเนี่ยก็มาจากญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าพอดีตอนขนย้ายมันมีแผลใหญ่เกิดขึ้นตรงหน้าฝากระโปรงครับก็เลยต้องมีการเคาะฝากระโปรงจัดทรงอะไรให้เรียบร้อยเพื่อแก้ทรงใหม่นะครับพี่ติ๊กก็เลยตัดสินใจลอกออกไปให้หมดเลยดีกว่าจะได้สบายใจครับ
อันนี้ก็คือพื้นเกาะเหล็กนะฮะ กำลังจะได้พ่นนะนั่นนะฮะ2-3 รายการ ไดเป่าช่วยหน่อยฮะเพื่อความสบายใจ วันนี้ได้2 รายการนะฮะ เสาเอ หลังคา มันไม่ได้พ่นวันนี้เพราะว่าเขาผ่านการลอกสีมาแล้วฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อจอประตูฮะ ถ้าเป็นสีพื้นเกาะเหล็ก พื้นเขาจะมันๆจะแตกสีจะแตกต่างกันฮะสังเกตดู เขาจะมันๆเพราะเป็นชนิดแบบอีพ็อกซี่ จะแตกต่างกันฮะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการโป๊รอยบุบลักยิ้มรอยต่อฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวนะ รอยที่เราต่อเนี่ยฮะเขาก็ลุมกัน2 คนนะฮะหมดไปสีโป๊นี้หมดไป2 ตับครึ่งนะฮะแต่ไม่ต้องตกใจนะฮะขัดทิ้งเกินครึ่งครึ่งนะฮะ ต้องขึ้นรูปขึ้นสัน มันก็ต้องโป๊แบบหนาไว้ก่อน นี่ก็ลอกเสร็จแล้วนะครับ เย็นๆก็จะมาอัปเดตให้ชมฮะ อันนี้คือไม่ต้องโป๊นะฮะ ลอกได้สะอาดสะอาดแล้วก็คือไม่ต้องโป๊รูปน้ำพ่นสีจริงได้เลย นี่ฮะ
หลังจากที่ลงสีพื้นเกาะเหล็กเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการลงสีพื้นกบรอยครับ ซึ่งขั้นตอนหรือรูปที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือรูปทั้งหมดที่พี่ติ๊กส่งเข้ามาให้ผมดูเป็นระยะระยะนะครับ ผมก็เลยอยากเอามาแบ่งให้ทุกคนดูเว้ยเพราะว่าเวลาเราได้เห็นอะไรพวกนี้จะได้เห็น detail งานได้เห็นการทำงานของแต่ละอู่นะครับ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวไปพิจารณากันตอนที่พ่นเสร็จแล้วละกันนะครับ ว่าสวยไม่สวยยังไง comment บอกผมด้วยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสีพื้นกบรอยนะครับพี่ถ่ายไม่ทัน มัวแต่คุยกับลูกค้าหันมาอีกทีลูกน้องซัดเรียบหมดแล้ว นะฮะ
เราตั้งใจทำโปรเจกต์นี้นะครับให้
ชาวโลกได้รับรู้
ไอ้จบก่อน ตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ให้ทุกคนน่ะได้เขาเรียกว่าได้ดูกันแบบอย่างมืด
เออ
เอาใหม่
ไม่ให้กูถือให้
แบบ
แล้วเอากูมาทำอะไร
เข้ามาเฉย นะครับคือตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ให้คนที่อยากทำแมวอ้วนหรือคนที่คิดจะทำโปรเจกต์อะไรเงี้ยครับได้ลองดูกันเพราะว่ามันหลักการคล้ายๆกันเนาะแต่ละรุ่นแต่ที่สำคัญเลยผมตั้งใจทำคันนี้ให้เป็นรถเดิมเผื่อใครมีรถในฝันตั้งแต่เด็กแต่
อ่าครับ
เอียนกับความเขาเรียกว่าอะไรนะเอียนกับคำว่ารถซิ่งแล้ว เอียนกับคำว่าโอ้โหรถซิ่งพังง่ายรถซิ่งเดี๋ยวมีปัญหาจุกจิกเดี๋ยวเรามาดู step ในการทำรถของช่องเราคือเราทำเป็นแบบเดิม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมวันนี้
ๆตื่นเต้นยังไม่ตื่นเต้นเพราะรถก็ยังรู้อยู่ยังไม่ถึงไหนมากแต่ว่าเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาส่งรูปอะไรมาผมก็ให้ทุกคนดูเหมือนที่ผมได้เห็นรูปอะ
วันนี้พี่สองเลย
นะครับ ใช่วันนี้ที่2เลยโอเค ไปสุขสวัสดิ์22เฮ้ย29
เอ๊ะถูกไหม นั่นแหละ
สักสุขสวัสดิ์หนึ่งเดี๋ยวไปเจอที่ NP Body Part ก่อนนะครับวันนี้ไป เวลาทำสีนะครับผมก็จะเข้ามาตรวจงานเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็วันนี้มีขนอะไหล่กลับด้วยก็ถือโอกาสแวะเข้ามาเลยทีเดียวนะครับการทำสีนะครับจริงๆต้องใช้เวลาและความอดทนนะครับแต่ด้วยโปรเจกต์ของผมเนี่ยล่าช้ามาตั้งแต่รอบแรกนะครับผมก็เลยคุยกับพี่ติ๊กว่าอยากขับรถคันนี้ก่อนปีใหม่นะครับซึ่งนี่ก็เดือน 10 แล้วนะทุกคนผมก็เลยคุยกับแกนะครับว่ามีวิธีที่พอจะเร่ง speed ให้ผมได้ไหมแกก็เลยบอกว่างั้นอัดช่าง2คนได้ไหมแต่ค่าแรงจะแพงขึ้นหน่อยหนึ่งนะเพื่อให้ได้งานที่ไวและดีครับซึ่งตรงนี้ผมรับได้แล้วผมก็ confirm ให้แกอัดช่างมาเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วัน
อัปเดต Subaru แมวอ้วนนะฮะวันนี้ก็ได้พ่นพื้นกลบรอยแล้วนะฮะ อาจารย์ท่านก็กำลังเทส่วนผสม เพื่อจะพ่นนะฮะอันนี้ก็คือพ่นไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะถ่ายไม่ทันนะฮะ มาชมต่อฮะเที่ยวที่สองฮะนี่ฮะ อันนี้อาจารย์คุมอาจารย์นะฮะ นี่ เป็นไงฮะทำด้วยกัน2คนนะมายืนคุมกันแล้วฮะอันนี้ก็จะเป็นเที่ยวที่2นะฮะเป็นพื้นกลบรอยของนกแก้วนะฮะเนี่ยฮะงานทำสีมันก็เป็นแบบนี้ฮะงานทำพื้นข้างล่างก็ต้องดีแข็งแรงถ้าพื้นล่างไม่ดีต่อให้เอาสีเทพขนาดไหนมาพ่นก่อนถ้ามันพังมันก็ต้องขูดทำใหม่ฮะคันนี้นกแก้วทั้งระบบนะฮะตั้งแต่งานเตรียมพื้นไปจนถึง ขั้นสีจริงนะฮะ ไม่ได้ใช้อย่างเดียวคือยาขัดนะฮะขัดเงา ก็จะใช้เคลียร์ไอยาขัดเซรามิกอีกตัวหนึ่งฮะขัด บล็อกพื้นจอประตูไว้หมดเลยฮะ จอฝาปิดท้ายก็บล็อกหมดเลยนะฮะ แค่สีพื้นก็เนียนแล้วฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นขั้นตอนการพ่นสีจริงนะฮะ เป็นน้ำเงิน Subaru ตรงรุ่นเลยฮะรหัส 024 ฮะอันนี้ฮะติดตามดูตอนเสร็จด้วยนะฮะว่าจะทำออกมาได้สวยงามถูกใจพี่เจ้าของรถมากแค่ไหน เนี่ยฮะดูอาจารย์ท่านก็เดินนะฮะเดินคุมฮะเดินคุมอาจารย์อีกคนนึงเนี่ยฮะรั่วเลยฮะ อาจารย์คุมอาจารย์นะคันนี้ทำ2คนเนาะจะได้งานพื้นที่เร็วขึ้นส่วนชิ้นส่วนที่พ่นเสร็จไปเมื่อวันก่อนนี้ก็ทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะยังไม่ได้ลูบ ทิ้งไว้ให้มันแห้งสนิทให้แข็งแรงที่สุดนะฮะแล้วค่อยลูบน้ำพ่นสีแต่ละขั้นตอนนี่ถ้ามีระยะเวลาทิ้งไว้หลายวันก็จะดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานโป๊งานพ่นพื้น ทุกขั้นตอนนะฮะทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนหลายวันเนี่ยจะดีมากฮะปัญหาการยุบหลังซ่อมนี่จะน้อย
ผ่านไป1อาทิตย์นะครับ ประมาณอาทิตย์แน่วะอาทิตย์หนึ่ง10 วัน หลังจากที่เราไปขนของกลับมา แล้วก็สีก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนการลอกเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ทำพื้นนะ วันนี้เราจะไปดูเครื่องกันบ้าง นี่เดี๋ยวให้ดูของที่ขนมาวันนั้นหน่อย นี่ครับของที่ขนมาโคตรเยอะเนี่ย ขายหมดเลยนะใครอยากได้พร้อมชุดถุงลม เอาไป10,000 กว่าบาทพอ พวกนี้ด้วย แต่ว่าขายตามสภาพนี้เลยนะ แต่ก่อนถอดใช้ได้ ไปลองดูนะใครอยากได้อะไรบอกนะ เบรก Brembo เขียว แบ็คกระลงแบ็คกระไล GH มงไมกันชนท้าย GH พวกนี้ขายหมดหลักพัน แต่เวลาเอาไปให้หมดได้ปะ <laughs> หลักพันหลักพันนะขายเหมาเหมาอ่ะอย่างเงี้ยชุดเนี้ย อยากขายหมดอ่ะ ขายยกไปให้หมดเงี้ยถ้าใครอยากได้นะ มาลองคุยติดต่อกันได้จะเอาชุดแต่งไปใส่ก็ได้นะ ผมขายให้10,000 กว่าบาทไม่ถึงหมื่นก็ได้อะใครอยากได้นะครับ ชุดตรงชุดแต่ง GH นะ เอาไปเสริมเอาไปทำอะไรก็ได้นะโครงคานเนี่ยโช้คถุงลมให้ดูถุงลม โคตรใหม่ทุกคน โคตรใหม่ ยางยังนิ่มอยู่เลยจะบอกให้ เนี่ย ดูดิ คุณจะเอาไปแปลง คุณจะเอาไปใส่อะไร ได้หมด แล้วมันตรงรุ่นด้วยเว้ย ไม่ใช่โช้คขำนะ ใครอยากได้ชุดถุงลมพร้อมปั๊ม พร้อมตัวนี้ พร้อมรีโมท พร้อม everything ซีกเบลเอาไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับ ก่อนถอดใช้ได้นะ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจผมมันถอดมาแล้วมันจอดมาสักพักแล้ว ก็ขายให้ไม่แพง พร้อมโช้คชุดหนึ่งขอ15,000โช้คผมเบิกมา50,000ไอตัวถังไม่ต้องคุยเลยเท่าไหร่ เอาไป15,000เนี่ยไปแปลงเบ้าโช้คเนี่ยแบบนี้นะเขาเรียกว่า8วาล์วใช่ เรียบร้อยเลย ถ้ามารับเองเดี๋ยวดูราคาให้ เนี่ยโปรเดเกอร์ท่อ GH นะครับ ใครอยากได้นะ มีทั้งเส้นเลยเนี่ย เอาไป 9,000 พอ 8,000 ก็ได้อะ ถูกกว่านี้ก็ถ้ามารับเองก็เดี๋ยวมาคุยกัน
What the fuck Holy fuck มันพลิกได้ยังไงวะไม่น่าเป็นไรนะครับ พลิกได้ยังไงอ่ะ หรือโลกมันจะทางด่วน
แกะออกมานี่ช้ำไม่ช้ำดูตรงไหนพี่ที
ก็ดู พวกชาร์ปเชฟอย่างเงี้ย
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมพี่ว่าเครื่องมันปกติหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ถือว่าใส่ไหมพี่ที
ใช่
นี่คือปกติ แปลว่ามาจริงๆ ก็วางเครื่องก็ขับได้เลย
ไม่ได้
เอาจริงเหรอ
ลูกเอาออกยากมากลูกติด
ลูกติด
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ปกติใช่ไหมพี่
พอ
แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยคือไม่ต้องไปทำอะไรต้องไปกลึงต้องไปอะไรไหมพี่
ไม่เราต้องปรับหน้าเฉยๆ
นิดเดียว แต่ไม่ได้เป็นรอย
ครับ
ไม่ถือว่าเป็นรอยใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยโอเคก็คือใช้ได้หมดเลยใช่ไหมพี่แค่ปรับหน้านิดหน่อย ปกติไหมพี่ทีเป็นคราบเขม่าแบบเนี้ย
ปกติ
ที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะที่พี่ทีบอก EDR จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะ
EGR
แต่เราจะไม่ใส่ EDR แล้ว อ๋อที่พี่ทีเคยบอกว่าบางครั้งอะเราถอดออกมาไม่ใช่ว่ามันจะใส่กลับไปได้
เนี่ย เข้าไม่ได้
แค่นี้ก็ไม่ได้แล้วนะพี่ทีนะ
ใช่ตอนเอาออกก็ไม่ได้
อ๋อ เกิดจากอะไรอะพี่ที
ก็มันทำใช้งานแล้วข้างหน้ามันไม่โดนอะไร
มันร้อนขับนาน
ข้างในมันได้ แต่พอเอาออกมามันจะเข้าไม่ได้นะ
แล้วพูดถึงถ้าเกิดวันนั้นผมไม่รื้ออะแล้วผมขับไปต่อพี่ที
มันก็ใช้ได้แหละ
ก็ใช้ได้ไม่ได้เป็นไรแต่แค่สบายใจก็คือเคลียร์เลย
ใช่
อ๋อ
แต่เสื้อแมวมันหนาไง
นี่เสื้อแมวมันจะหนาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ องน้ำมันเล็ก
มันมีบล็อกตันป่ะพี่แมวอะ ไม่มีมีเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
แต่แมวจะมีปัญหาเรื่องความร้อนมากกว่า GDB
ร้อนง่ายกว่า
ใช่เพราะน้ำมันน้อยไง
อ๋อแต่เรารถเดิมๆมันก็ไม่เป็นไรนะพี่นะ
เอาพูดหนักๆก็เป็น
ความร้อนมันควรอยู่เท่าไหร่พี่ทีถ้าปกติของรถ standard
90
90 peak สุดเท่าไหร่พี่รถติด
ก็นี่แหละพีคสุด90
มากกว่านี้ไม่ได้แล้วมากกว่านี้แปลก
มากกว่านี้ก็ถ้าเราไม่ได้จูนอะไรเลยมันก็จะประมาณ96
แต่ไม่ต้องไม่ถึง100แต่พวกนี้เราล้างได้ป่ะพี่
อย่างเดี๋ยวไปส่งยิงน้ำทำความสะอาด
มันคืออะไรพี่ทีคราบอะไรอ่ะ
ขี้เกลือ
อ๋อยิงน้ำเฉยๆ
ไม่เดี๋ยวยิงทั้งหมดเลย
แค่ ให้มันใส
ทำความสะอาด
EJ 20
ไม่ใช่ยิงน้ำเขาเรียกว่าอะไร อัลตราโซนิก
อัลตราโซนิกมันจะไม่ทิ้งคราบไม่ทิ้งอะไรไว้หลงเหลือไว้ใช่ไหมพี่อ๋อแล้วฝาพี่ที
ก็ปกติ
ฝาต้องอย่างนี้ต้องไปทำก็ต้องไปทำพวกวาล์วพวก
ใช่
ฝาอะไรยางตีนวาล์วใหม่หมดเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันรั่วนะพี่ทีนะ
เก่าแล้ว
ฝาปกติ อันนี้ก้านมันใช่ไหมพี่
ใช่
ก้านคอแดงถ้าเป็นพวก
WRX
WRX อ่ะมันจะเล็กกว่านี้ป่ะพี่
จะเป็นน็อตตัวมันจะเป็นน็อตตัวเมีย พวก STI จะเป็นตัวผู้
อันนี้เป็นตัวผู้
ใช่
แต่ก้านไซส์เดียวกันป่ะพี่
ไม่อันนี้ใหญ่กว่า
ก้านใหญ่กว่า ใหญ่กว่าตัว A line ป่ะพี่ หรือพอกัน
เวลาน่าจะเท่ากัน
เท่ากันอ๋อ
หลังจากที่เรารื้อรถและรื้อเครื่องเรียบร้อยนะครับเราก็ค่อนข้างเป็นคนดวงดีพอสมควรแล้วทุกคนเจ้าของเก่าเนี่ยที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับเขาน่าจะชื่นชอบในสำนัก HKS ครับเลยใส่ของแต่งมาพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นคลัตช์ HKS ใหม่ๆเลยนะครับท่อทั้งเส้นตั้งแต่หลังเทอร์โบนะครับคอยจุดระเบิด HKS นะครับแต่ว่าอันนี้มีเสียตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวคุมบูท HKS นะครับหม้อน้ำโคโยล้อ OZ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหลังรถเสร็จนะครับส่วนตัวเครื่องอันนี้นะครับได้มาเนี่ยวิ่งมาแล้วประมาณ 120,000 กิโลนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ของ Subaru ที่ต้อง service ชุดใหญ่อยู่แล้วเราก็เลย overhaul ไปนะครับเวลาขับไปเที่ยวจะได้สบายใจหายห่วงครับ
แปลว่าไอ้พวกนี้เวลาเขาแต่งเนี่ยเขาเข้า HK แล้วเขาก็
น่าจะเข้า
มาเลยครับ HK เขาบอกพี่ต้องมีตัวนี้ตัวนี้แล้วมันดีกว่าเดิมไงพี่
ไม่รู้ที่ไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยเจอใครใช้เลย
ใช่
มันต้องโอคาดะป่าวะพี่ถ้าเกิดตัวแต่ว่านี้ก็ถือว่าพอละเราก็ใช้ได้ใช่พี่นะมันดูไงว่าใหม่ไม่ใหม่วะพี่ดียังใหม่อยู่ปะ
น่าจะเสียแล้ว
ฮะ
มีเปลี่ยนมาตัวหนึ่ง
เคยเปลี่ยนตัวหนึ่ง แล้วมันเป็นไรวะพี่ทีนี่เป็นไรปะ
น่าจะเสียเขาเปลี่ยนทั้งหัวเทียนมาด้วยนะ
แปลว่าเจ้าของเก่าเหมือนน่าจะคอยมีปัญหามาตัวหนึ่ง
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเขาเลยเปลี่ยนยกเซตมาชุดหนึ่ง
แค่เฉพาะฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ฝั่งสูบสี่
แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องการจ่ายไฟป่ะพี่ที
ก็ ถ้าเราเปลี่ยนให้มันเหมือนกันหมดน่าจะดีกว่าเลย
หรอพี่ที
เพราะที่คอมันก็เริ่มไม่ค่อยดีนะมันละลาย
ไหนพี่ มันดูไงพี่
นี่ดู
มันร้อนแล้วมันละลายใช่ไหมพี่ข้างๆ แต่อันนี้ไม่ละลายแต่คลัตช์ยังใหม่อยู่ใช่ไหมพี่ที
ผมเพิ่งเปลี่ยน
พี่ทีว่าไงอ่ะ เปลี่ยนคอยเดิม โอคาดะกับคอยเดิมอันไหนดีกว่ากันพี่
โอกระดาษก็ได้มั้ง กระดาษไฟมันแรงกว่า
แพงกว่าไหมอ่ะ แพงกันเยอะไหมพี่ที
จะมี ใกล้ๆกัน
หมื่น
คอยเดินก็ 4,500 ต่อ
คอยอันละ 4,500 20,000
กระดาษก็ 20,000
ได้ยินราคาคอยจุดระเบิดแล้วนะครับซื้อใหม่ประมาณ 20,000 งั้นเดี๋ยวใช้ของมือ 2 ไปก่อนก็ได้นะทุกคนก็เปลี่ยนเป็นของ standard ดีกว่าครับส่วน step เครื่องนะครับตอนแรกก็เกือบออกทะเลทุกคนจะไปเทอร์โบโตเม่นะครับหัวฉีดใหม่แล้วก็อื่นๆอีกเต็มเลยนะครับแต่ดีนะครับที่ดึงสติกลับมาทันนะครับก็เลยกลับไปโฟกัสที่เครื่อง standard เดิมๆเน้นเปลี่ยนของที่จำเป็นเน้นเปลี่ยนของที่ยืดอายุการใช้งานและใช้งานได้แบบ smooth นะครับแต่ว่าแอบติดลูกซิ่งไว้ชุดหนึ่งนะครับเผื่ออนาคตไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะว่าการจะทำรถทั้งคันแบบนี้นะครับเราต้องเผื่อเงินไว้สำหรับอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขอบยางทุกคนรู้ไหมว่าขอบยางอย่างเดียวเนี่ยผมเบิกมาอย่างน้อยก็ต้องมีครึ่งแสนบวกๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งรีบครับเดี๋ยวค่อยไปแต่งกันที่หลังนะ
เยอรมันเหรอพี่ที
เดี๋ยวตัวที่ยูทูบเบอร์มาดิ
ยูทูบเบอร์
แต่คนไทยเข้าใจว่ามาเล่
นี่นะครับ ถ้าราคามันใกล้กันผมว่าใส่ลูกซิ่งคุ้มกว่า
เราไปกลึงก่อนแล้วค่อยไปล้าง
กลึงก่อน
แล้วค่อยไปโซนิกเพราะกลึงมันจะมีเศษอะไรเยอะแยะ
นานป่ะพี่ขั้นตอนนี้ลงกลึง รวมถึงฝาด้วยป่ะพี่ฝาก็ลงกลึง
ได้
ขั้นตอนนี้นานไหมพี่2 วัน
4 วัน
4 วันโอเค
ช่างก็กำลังลูบน้ำนะฮะนี่คือขั้นตอนการลูบน้ำนะ ในประตูก่อนนะฮะเดี๋ยวจะยกประตูพวกนี้นะฮะไปลองอีกทีนึงเพื่อความสบายใจนะก่อนที่จะพ่นสีจริงนะฮะแล้วก็ทำกันสองคนอะขั้นตอนนี้มันจะช้านิดนึงนะลูบน้ำแบบนี้เลยเดี๋ยวถอดพวกกรอนพวกอะไรออกฮะแต่อันนี้คาไว้ก่อน เดี๋ยวไปลองอีกทีนึงนะอีกคนนึงฮะขั้นตอนนี้จะช้ามากฮะลูบน้ำจนเนียนหมดนะฮะนี่ อาทิตย์หน้าฮะอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้เห็นสีจริงบางส่วนนะ อ่ะก็จะประมาณนี้ฮะสวัสดีครับ
และนี่ก็คือสี O2C นะครับ หรือว่า 02C ของ Subaru Impreza นะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคน
นี่คืออะไรอ่ะพี่เตรียมพ่นแล้วผมว่าจะพ่นพวกนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่ค่อย มาถ่ายทำตอนที่พ่นตัวโครงรถดีกว่า น่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวผมรอฮะ ตัวโครงรถอ่ะ พี่จะได้มีวิดีโอ ไปใส่ในเพจด้วยเนี่ยเตรียมไว้หมดแล้วพี่แต่มันพ่นได้วันละนิดวันละหน่อยเห็นนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าพ่นได้บางส่วนนะนี่ นะ ฝาปิดท้าย มันเสียเวลาแต่งไอตัว ตะเข็บอะฮะนี่เม็ดอาร์คนี่เห็นไหมทำให้ทุกเม็ดนะ นี่เนียนกริบ อย่างกับเม็ดห้างเลย นะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของงานรายละเอียดนะครับ คือเวลาเราลอกสีออกทั้งหมดนะครับ แล้วเราพ่นสีก่อนเหล็กพ่นสีรองพื้นเข้าไป มันก็จะเป็นหนาปิดรอยเม็ดอาร์คทั้งหมด ซึ่งพี่ติ๊กเขาก็ทำการแต่งให้นะครับ โดยแต่งยึดจากรูเดิมหรือของเดิมจริงๆ ไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับ ทำให้มันเหมือนตอนออกจากโรงงานมากที่สุดครับ
ก็ไอ้ตรงนี้ก็ต้องมาซีลตะเข็บเป็นเส้น ยังเหลือเก็บอีกหลายที่อยู่พี่เดี๋ยวผมพ่นตัว อะไรก่อนดีกว่านะฮะ
หลังจากเตรียมพื้นเป็นเวลากว่า 1 เดือนนะครับ ตอนนี้พี่ติ๊กก็เริ่มพ่นสีชิ้นส่วนบางส่วนนะครับ ที่เป็นอะไหล่รอบข้าง เพราะว่า detail การเก็บงานจะน้อยกว่าตัว body รถนะครับ ซึ่ง body รถเนี่ยยังต้องเก็บอีกหลายจุดกว่าจะได้พ่นจริงนะครับ
วันนี้มามืดค่ำแล้วฮะอันนี้ก็ล้างอัดฉีดแล้วนะ มันเหลือเก็บพวกซีลตะเข็บเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะอยู่ฮะไอตัวรถนะ แล้วก็ต่อตะเข็บจากตรงนี้ไปอีก แล้วก็ซีลน้ำยาพวกเนี้ยฮะ น้ำยาซีลตะเข็บ รอยอาร์คเจาะเรียบร้อยนะ ห้องเครื่องล้างให้สะอาดสะอ้านแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูทีหนึ่งว่าสมควรจะพ่นไหมฮะ ก็มีรอย ตามการใช้งานนะฮะนิดๆหน่อยๆเนี่ยฮะ มันก็ถ้าปล่อยไว้มันก็แห้งปกตินะ
ตอนนี้อูซีก็งานเดินแรงเลยครับเหลือแต่อาจารย์ทีนะครับเครื่องผมยังต้มอยู่เลยทุกคนก็โทรไปบอกแกนะครับว่าสีใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ก็ต้มเครื่องอยู่นะครับให้เครื่องมันออกมาใสสะอาดผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าการอัลตราโซนิกไหมนะครับหรือว่าเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าพิธีบอกว่าราคาประมาณ 2-3 พันเองทุกคนไม่แพงเดี๋ยวลองไปดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเป็นยังไง ก็ทั้งหมดใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับประมาณ51วันหรือเกือบ2เดือนนะครับรถก็พร้อมส่งไปอู่เครื่องเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือสีที่พ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ต้องแจ้งก่อนว่าตอนที่ไปถ่ายมันค่อนข้างมืดนะผมดันแสงสีมันอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับทุกคนแต่ต้องบอกเลยว่างานตัวจริงเนี่ยสวยใช้ได้เลยครับซึ่งผมค่อนข้างพอใจนะครับพี่ติ๊กค่อนข้างเก็บรายละเอียดดีมากๆซึ่งอันนี้เป็นการขัดสีแค่รอบแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะถอดฝากระโปรงถอดแก้มถอดกันชนถอดทุกอย่างออกก่อนนะครับให้เหลือแค่ประตูนะครับเพื่อไปประกอบรถให้เรียบร้อยนะครับและกลับมาให้พี่ติ๊กประกอบให้ใหม่อีกรอบหนึ่งตัว body ตัวสีจะได้ไม่เสียหายนะครับเพราะเวลาไปทีไรพี่ติ๊กบอกกลับมากูต้องมานั่งเก็บตลอดเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเอาให้เรียบร้อยให้พิธีทำงานง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยวลองไปดูตอนกลางวันกันบ้างนะครับว่าสีจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวเรามาเบาะลงก่อน แล้วนี่ก็ ของเก่า ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะครับเต็มไปหมดทุกคน มาพี่แมนไม่สบาย จะให้ว่ากัน เต็ม มา เบาะมันมาไม่เหมือนกันด้วยนะจริงๆเขาใส่มา3ตัวแต่ว่า พี่ที่เอาขึ้นมาให้ น่าจะดูสภาพอย่างเดียวว่าโอเค3ตัวนี้สภาพดี แต่ ลืมดูว่าคนละสีกันคนละสีกัน แต่สีที่อยู่อันนี้น่าจะเป็นสีเดียวกับข้างประตูที่เราถ่ายกันมา แต่เนี้ยออกดำไม่แน่ใจว่านี่เป็น minor หรือเปล่า เพราะ minor มันจะออกดำๆเข้มๆหน่อยหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดตรงภายใน ถ้าไม่งั้นเราก็เปลี่ยนให้เป็นแบบสีดำ ไปเลยดีกว่ามันเป็นหนังกลับนะครับ วัสดุจะเป็นหนังกลับ นี่ก็เหมือนกันแต่นี่มันออก น้ำตาลเทาๆว่ะ ลาก็ขึ้นเต็มไปหมด เราค่อยมาแก้ไขแต่นี่เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งหนึ่ง ส่วนข้างหลังเนี่ยมันตรงกับสีนี้เว้ย เปียกเปียกชื้นๆนะครับ ถ้าไม่ติดใช้อันเก่าแม่งเลย <laughs> นะ โอเคของนี่ก็เต็มไปหมดเลย มีสปาโก้อยู่ตัวหนึ่ง หรือใส่เบาะเสือดีวะ ผมว่า มันสลับข้างไม่ได้ไงถ้ามันสลับข้างได้ใช่ป่ะ เราเอาเสือใส่เบาะเดิมกลับปุ๊บ แล้วเราเอา เบาะ SR7 ในรถเสือมาใส่คันนี้แล้วเอานี้ไปข้างนู้นแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดี สถานีต่อไปคือเราต้องไปหาพิธีแล้วก็ไปดูเครื่อง นะครับเครื่องยังไม่เริ่มเลยเพราะว่าจะเริ่มวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ โอเคครับ สวยงาม ตอนนี้กำลังเอา เป็นช่วงล่างอันนี้เป็นเบรก โช้ค นี่ก็เบรกกับโช้คนะครับ เดี๋ยวเอาวัสดุ จะเอาพวกชิ้นส่วนเก่าๆไปเพราะจะไปแกะเอาพวกลิงก์ไว้ลาย พวกลูกหมากกันโคลงอะไรเงี้ยมันใช้ได้อยู่ เหนื่อย หนักที่ไหนเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปถึงอู่พิธีแล้วนะครับกำลังเดินทางจากอู่สีไปเดี๋ยวเราเข้าไปอู่พิธีนิดนึงไปรับรถหน่อย ไป โอเคครับเมื่อกี้เลี้ยวโค้ง ได้ยินเสียงดังตุ๊บ อะไรหล่นอ่ะ
มันตกไปซอกด้านข้างอ่ะ
โอเคโอเคมันลงมาแล้วนะโอเคไม่เป็นไรนะ
หลักๆของวันนี้นะครับตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะมารอรถมาถึงอู่พิธีนะครับแต่ว่าพอดีพิธีลืมไปว่าเรามีหัวตัดติดกลับมาด้วยทุกคนก็เลยไม่ได้เคลียร์พื้นที่ไว้เลยฝากอู่สไลด์ข้างๆอู่พิธีไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นค่อยมาขึ้นวันนี้ภารกิจของเราก็แค่เอาตัวช่วงล่างเก่าของคันเดิมนะครับมาถอดของแต่งที่มันใช้ร่วมกันได้นะครับที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปในคันนั้นนะฮะจะได้ประหยัดเงินหรือ save เงินขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ
ตรงนี้ยังใช้อยู่นะครับเราลองใช้ได้ที่เราเคยเปลี่ยนไป ใน EP นานแล้วเรากลับมาใช้เพราะว่ามันแพง น่าจะพอใช้กันได้อยู่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม เลยอ่ะวิ่งไม่ถึง 2,000 โล 3,000 โลอ่ะ นี่นะครับ เรียบร้อยครับในเครื่อง ที่บอกว่าประกอบแล้วนี่ล้างมาจะประมาณนี้นะครับ นี่แมนไหม ที่นี่บอกอยากทำอะไรก็ทำ นี่ครับวันนี้พาไปดูแมว
เจ้าสำนัก
เจ้าสำนัก 1 2 3เรียบร้อยครับนี่ ไอ้รถพี่ทีนะครับโหพี่ที ตากแดดนานนะ อันนี้คือของเราตอนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ไว้พี่แมนเฮ้ยแต่เขาใส่อันนี้กันหมดเลยวะพี่ใหม่ก็ใส่ แต่พี่ที ไปดูกัน สวยสวยจริงๆเบรกเนี่ยผมก็อยากได้พี่ มันเป็นเบรกของเสือแล้ว เขาบอกเบรกดีแต่ว่า เรายังไม่มีตังค์ซื้อเลยวะ
ไปก่อนนะ
โอ้ เนี่ยต้องมีอย่างนี้ อันนี้เราต้องเบิกด้วย แต่ไปหาเบิก ต้องเบิกใหม่ไม่มีเลยมันไม่ไหวเลยพี่สภาพ diffuser ก็อยากได้เห็น diffuser ปะ
ไอ้พวก
เนี่ยอันนี้ก็อยากได้แต่ว่าของเรามันไม่มีมา แต่สเปคเดียวกันเลยเว้ยแบบนี้เลยแต่เราเป็นสีน้ำเงิน อ๋อนี่เขามีต่อนี้ไง มันเลยรู้สึกว่ามันยาวกว่าเดิม ไปดูกันดูกัน ยังไงวะ โอ้โห
แน่นเปี้ย
นี่แต่ภายในโคตรสวยเลย ศึกษาดูงานนะครับ โอ้โหพิธีแต่มันต้อง Recaro จริงว่ะพิธีบอกว่านะมันควรจะเป็น Recaro มันถึงจะนั่งดีไหมครับรถกระป๋อง ขอลองนั่งหน่อย
ความรู้สึก เอ๊ะมันดูเต็มหลังดีนะ
ผมว่ามันนั่งดีกว่าไอ้เบาะ Recaro ที่ผมใส่เสือมันดูไม่แข็งมันนุ่มกว่า
มันดูไม่ค่อยบีบใช่ป่ะ
มันเป็นเบาะโรงงาน มันบีบ
บีบเหมือนกันเหรอ
แต่มันนุ่ม
อ๋อ
บีบแต่มันนุ่มเว้ย แมวไงก็คือแมวนะพิธีก็จะมี ตัวนี้นะครับ
เนี่ยใส่แบบพิธีด้วยป่ะไอฟี่
แต่เราของเรามันมีจอญี่ปุ่นมาไงพี่แมนซึ่งเราก็อยากให้แบบว่าเปิดมาเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
แต่ใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้เลย แต่อยากได้เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น
ดู AV ไม่ได้อะ
ดูไม่ได้ นี่นะครับหัวเกียร์ นะครับ แต่พิธีน่าจะเอารถไปจอดที่ไหนมา อ๋อนี่ไงสีเดียวกัน ของเรามันก็เป็นสีนี้เว้ย
ไหน
นั่นอะเป็นสีเทาผมก็นึกว่ามันซีดเว้ย
เนี่ยภายในเนี่ยนะ
ผมนึกว่ามันซีดของเราสีนี้เลยแปลว่าเวลาเราหาเบาะเราต้องหาผ้ากลางที่เป็นสีนี้ถึงจะได้ ตอนนี้เขาเบาะเรามาคนละสีนะครับแม่ลองนั่งไหมมาฟ้อม เข้าไป
<laughs>
คือ พอชื่อมันอะมันชื่อแมวอ้วนใช่ไหมพี่ที่แต่เวลาผมยืนข้างรถอะ มันไม่ใหญ่นะเว้ย รถมันเล็กนะไอ้แม่ลองปิดประตู เล็กปะ
เล็ก
เออมันไม่ได้ใหญ่เหมือนแบบว่าที่เขาเรียกกันว่าแมวอ้วนมันจะต้องเทอะทะเอาจริงๆมันเล็กเลยนะ พี่แมนว่าไง
ใช่
เพราะเบาะมันบีบด้วยแต่เบาะมันนิ่มนิ่มกว่า SR ผมปะ
มันหนีบแต่มันแบบมันได้ความกระชับอะมันไม่ได้เป็นแบบหนีบแล้วมันจะแบบ
เออนิ่มนิ่มนิ่มแต่มันก็ดูแบบขับหน้าขับดีนะพี่นะดูแบบว่ามันดูเล็กอะ
เออ
รถมันเล็กนุ้ยรถแม่งเหมือนจะใหญ่นะพี่แมนมองจากข้างนอกดูแบบเทอะทะใช่ปะ
ใช่ข้างในดูเล็ก
มันเล็กนะของจริงมันเล็กนะครับมันไม่ใหญ่นะโอเคครับกลับจากพิธีแล้วเมื่อกี้คุยเรียบร้อยแผนคร่าวๆก็คือ หลังจากรถมาถึงอู่ก็ใช้เวลาประมาณสักขอพิธีขอบอก2 อาทิตย์พร้อม run-in แต่ว่าเราก็จะเข้ามาให้ถ่ายให้ดูอีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งค่อยไปเพราะตอนนี้คลิปมันเขาเรียกว่าระยะเวลาลงคลิปนะพี่แมนมันจะ นานไปหน่อย เว้นนานไปหน่อยก็เดี๋ยวมาถ่ายนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงคลิปนี้ได้อีกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์คลิปหน้าค่อย first start เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งตอน ย้ายเกือบสมบูรณ์ นะพี่แมนเก็บรายละเอียดก่อนอีกทีหนึ่งโอเคครับ
ใช่